บ้านจำปาสร้างอาชีพ สวัสดีครับสำหรับลูกค้าที่เคยใช้เครื่องปั่นน้ำจิ้มโดยใช้เครื่องปั่นสมูทตี้หรือว่าโถปั่นตัวเล็กๆนะครับ เมื่อมียอดขายที่สูงขึ้น หรือว่าต้องการที่จะปั่นน้ำจิ้มมากขึ้น ก็อยากจะได้เครื่องที่ใหญ่ขึ้น เพราะว่าเครื่องเล็กเนี่ย เวลาปั่นหลายๆรอบอาจจะเกินกำลังของเครื่องเขานะครับ วันนี้ผมขอแนะนำเครื่องปั่นน้ำจิ้มสแตนเลสของนอกนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆครับ ตัวเครื่องทำจากสแตนเลสแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุม มีอยู่ตรงนี้ที่เดียวครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ safety นะครับ เอาไว้หยุดเครื่อง มาดูฝาด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีช่อง กระจก นิรภัยนะครับ เอาไว้มองวัตถุดิบที่เราปั่น ส่วนนี้จะเป็นโถปั่นนะครับ โดยที่จะมีหูล็อกสองด้าน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ข้างในจะเป็นสแตนเลสหนามากนะครับ แล้วก็มีใบมีดนะครับ ใบมีดสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ด้วยตัวเอง สำหรับฝานี้นะครับ จะมี ฝาปิดเล็กๆอย่างนี้เพื่อให้ใส่วัตถุดิบระหว่างการปั่นได้ครับ โดยที่ไม่ต้องหยุดเครื่อง มาดูสวิตช์ด้านข้างนะครับ คือสวิตช์ safety ครับ ส่วนตรงนี้สีเขียวๆคือสวิตช์เปิดเครื่อง ตรงนี้คือ timer ตั้งเวลาครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเราจะมี reset นะครับ ก็คือเวลาที่มอเตอร์ใช้งานเกินกำลังเนี่ย จะมีสวิตช์ safety reset ด้วยครับ ป้องกันมอเตอร์เสียหาย ต่อไปจะเป็นวิธีการเทวัตถุดิบออกจากถังนะครับ ก่อนอื่นเราปลดล็อกตรงนี้ก่อนครับ โยกคันโยกขึ้น หลังจากนั้นก็จับหูล็อกตรงนี้ครับ แล้วกดลงมา สำหรับการเปิดใช้งานเครื่องนะครับ จะมี 3 ปุ่มเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อันแรกนี้ก็คือตัว Safety นะครับ ตัว Stop เวลาเราจะทำงานเนี่ย เราจะต้องหมุนขึ้นอย่างนี้ครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วสวิตช์จะเด้งขึ้นแบบนี้ นี่คือปุ่มเปิดเครื่องนะครับ โดยที่เราจะต้องหมุน timer ขึ้นก่อนนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ใบมีดก็จะหมุนนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเปล่ายังไม่มีวัตถุดิบอยู่ข้างในนะครับ เวลาเราเดินเครื่องเราอย่าเดินนานนะครับ เพราะว่าถ้าเดินนานเกินไปเดี๋ยวแกนข้างในมันจะร้อนเกินไปครับ ซึ่งจะทำให้อายุการใช้งานเครื่องไม่ดีเท่าที่ควร ถ้าจะเดินเครื่องนานๆเนี่ยก็คือให้มีวัตถุดิบอยู่ข้างในให้เรียบร้อยก่อน ครับ สำหรับเครื่องปั่นน้ำจิ้มสแตนเลสของนอกเครื่องนี้นะครับ นอกจากจะปั่นเครื่องน้ำจิ้มแล้วเรายังสามารถปั่นพวกเครื่องเทศของสดต่างๆได้นะครับ เพื่อจะทำ พวกพริกแกงนี้ก็ได้ครับ เพื่อความเข้าใจในการทำงานของเครื่องนะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการปั่นน้ำจิ้มนะครับ โดยที่ทางร้านได้เตรียมวัตถุดิบสำหรับปั่นน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง ฝา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวและสาธิตการใช้งานเครื่องปั่นน้ำจิ้มสแตนเลสของนอก สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมสามารถทักแชทมาตามลายน้ำที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คิดถึงเครื่องมือทำอาหารสร้างรายได้ คิดถึงบ้านจำปาสร้างอาชีพ สวัสดีครับ